ก็สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องปอปอค่ะ ไม่รู้ว่าน้องปอปอมองเห็นเราหรือเปล่า ก็คือน้องวิ่งทั่วบ้าน ตอนนี้นะคะก็เล่นเกม LINE PLAY ค่ะ ก็ตอนนี้ชวนน้องปอปอ room party ค่ะ เออเดี๋ยวเชิญเพื่อนก่อนปุ๊บ นี่ได้ นี่นะคะน้องปอปอ ก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะ ชื่อว่า ชื่อช่องชื่ออะไรอะใช่ P O P O แล้วก็
แอ
N
ที่ถูกโอโอโอ
W O O N
เส้นได้เวลานอน
S E N ค่ะ
แล้ว
อ่ะพี่ก็นอนไม่ได้อะสิ
จบแล้ว
น่าจะมีสองเตียงเนาะ
ทำไมไม่วันสองเจ็ดพาไปบ้านเราเลยใช่ไหม
อุ้ยผมสวยมากค่ะ
ผมใคร ไปละ เส้นไปบ้าน
ออกกันเลย
ไปบ้านพวกเรา
ไปไปบ้านน้องไปบ้านน้องกัน ไปบ้านน้องกัน โอ้ย
โอ้ย
ลงปาร์ตี้ฉันหน่อย เฮ้ย พี่ยังไม่ได้รับเลยอ่ะ
รับเลย
เดี๋ยวค่อยไป room party สิจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอหาตู้เก็บมา โอ้ว้าวว้าวว้าวสุดเลย
โอ้ยปอปอรวยก็คราวนี้เอง
เย้
โอ้ room party เร็วเร็ว
ไม่ใช่รูปปาร์ตี้แบบไหนอะ
อ่า ก็ปุ๊บ room party ชวน
ชวนพี่เส้นชวนคนนี้ด้วย
น้องนนท์ด้วย ตึ๊ดตึ๊ด
ไม่น้องเราไม่มี ชวนแล้วใช่ไหม โอเค มาเรา คือจานดีกว่า
อ่า
เอาเส้นชวนได้ยัง
ยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยวไปออกใช่ไหม
เอามาปอกทำไม
ออกแล้วเข้าใหม่ไงเผื่อได้ แล้วก็ดูปาร์ตี้ใช่ไหม